งานเนี่ย ผมว่าไม่ต้องใช้โพเดียมก็ได้
เดี๋ยวนะครับ เอาทุกคนยิ้มด้วยดิ เดี๋ยวนะครับ เก็บรายละเอียดหน่อยฮะ ครับสวย เอากดไลค์ดี กดไลค์หน่อย กดไลค์หน่อยครับอ่า อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มีตกบ้างหล่นบ้าง ครับ แต่ถ้าเรามีระบบ และเทคโนโลยีที่ ทันสมัย
ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสิ่งที่ดีๆในทางด้านการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษานะครับก็ขอให้ทุกท่านได้นำข้อมูลต่างๆในวันนี้เพื่อที่จะไปใช้ประโยชน์ในสถาบันของท่านหรือหน่วยงานของท่านก็ได้นะครับ ก็วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ได้
ในนามของวิสุทธิรังสีต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติกับเรานะครับแล้วก็ ทำการคนงานภารโรงอีกประมาณสองร้อยยี่สิบสองคนด้วยกันนะครับวันนี้ ท่านให้เกียรติกับโรงเรียนโรงเรียน
รังสี ผู้ช่วยผู้อำนวยการ ผู้ช่วย กรรมการผู้จัดการใหญ่สำนักงานขายและบริการลูกค้าภูมิภาคที่หนึ่งท่านสมศักดิ์มหาวิริโย โครงการ มอบห้องเรียน ไอ ซี ที ให้กับโรงเรียนต่างๆและโครงการ ที โอ ที ยังคลัง
ทางเลือกที่ประหยัดกว่าในการใช้อินเทอร์เน็ต ตั้งแต่ สิบ ถึง หนึ่งร้อย เมกะบิต per second สามารถเชื่อมต่อทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ
ระบบอินเทอร์เน็ตได้อย่างมีประสิทธิภาพ
Optical Fiber Cable ด้วยความเร็วตั้งแต่ ยี่สิบ เมกะบิต
จังหวัดกาญจนบุรีต้องขอขอบพระคุณท่านสมศักดิ์มหาวิริโยนะครับท่านผู้อำนวยการ ท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานขายและบริการ เพราะฉะนั้นเราจะไม่หยุดยั้งในการ สัญลักษณ์รูปโลกหมุน ที โอ ที จำกัดมหาชน ได้นำความเจริญเข้าสู่วิสุทธรังสีอย่างเป็นระบบและเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับ ไอ ซี ที ของเด็กนักเรียนขอเชิญทุกท่านรับชม
ประเทศไทย จังหวัดกาญจนบุรีผู้บริหารสถานศึกษา สื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทุกท่าน
เราจะบันทึกภาพที่สวยงามนี้เพื่อเผยแพร่ไปยัง
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ